เอาละครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมซึ่งในวันนี้พี่คนนั้นก็จะมาแอบเติมเพชรให้กับแฟนเก่านั่นเองเลยนะครับผมหรือว่าแอบเติมเพชรให้กับพี่ลักกี้นั่นเองเลยนะครับผมทุกคนจำ EP นั้นได้ไหมครับ EP 3 ที่เขาบอกว่าเอ้ยเราเป็นได้แค่เพื่อนนะครับคงไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเป็นเพื่อนก็ดีเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับพี่คนนั้นก็จะมาแอบเติมเพชรให้กับแฟนเก่านั่นเองเลยนะครับผมแต่พี่คนนั้นนะครับก็ยังไม่รู้นะว่าเขาเปลี่ยนรหัสหรือยังนะครับผมเพราะว่ารหัสนั้นก็เป็นรหัสที่แบบเขาให้พี่คนนั้นมานานแล้วแหละเท่าที่พี่คนนั้นจำความได้นะครับก็จะเป็น ID ของเขานั่นเองที่แบบเคยเอาให้นะท่านผู้ชมประมาณนั้นนะถึงแม้ว่าพี่คนนั้นนะครับจะเป็นได้แค่เพื่อนนะฮะท่านผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกถึงแม้ว่าสถานะเขาจะเปลี่ยนให้พี่คนนั้นเป็นได้แค่เพื่อนนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะพี่คนนั้นก็ยังรู้สึกรักเขาเหมือนเดิมนะฮะท่านผู้ชม
ได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไหร แม้จะได้แค่เพียงใกล้กัน
วันนี้ก็เป็นวันดีๆนะครับผมที่พี่คนนั้นเนี่ยก็จะมาเติมเพชรให้เขานั่นเองเลยนะฮะท่านผู้ชมอ่ะโอเคไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวพี่คนนั้นเนี่ยก็จะไปเช็ครหัสก่อนนะครับว่าเขาเปลี่ยนหรือยังถ้าเกิดว่าเขายังไม่เปลี่ยนนะครับพี่คนนั้นก็จะเข้ารหัสเขาแล้วก็มาเติมเลยนะครับถ้าเกิดว่าเขาเปลี่ยนรหัสไปแล้วนะครับผมพี่คนนั้นก็น่าจะเศร้าอยู่นะแต่ดูจากทรงแล้วเขาก็น่าจะเปลี่ยนไปมั้งอ่ะถึงแม้ว่าเขาจะเปลี่ยนรหัสไปนะครับผมแต่พี่คนนั้นก็จะเติมให้เขาแบบ UID เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะไปไหนๆก็ได้มาละไปเลยนะครับ
เพื่อนๆเป็นเหมือนผมหรือเปล่า เวลาเล่นเกมแล้วพบปัญหาทำให้โทรศัพท์เครื่องแรกมาก วันนี้ผมก็เลยเลื่อนไปเจอแอปแอปหนึ่งที่เขาชื่อว่า NoxBooster นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็เลยลองโหลดมาใช้ดู ซึ่งแอปนี้นะครับผมเขาทำขึ้นมาเพื่อปรับประสิทธิภาพของมือถือโดยตรงเลยนะครับ ไม่ว่าจะล้างข้อมูลขยะโทรศัพท์ที่สะสมไว้นาน เพื่อเพิ่มพื้นที่ในโทรศัพท์ของเรา แถมยังสามารถเพิ่มความเร็วให้กับเกม เพื่อให้เกมมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น แถมแอปนี้ยังมีโหมดประหยัดแบตที่ทำให้แบตเตอรี่ของโทรศัพท์ของเรานั้นทนทานในขณะที่ใช้โทรศัพท์ทำงาน แถมยังสามารถดูสถานะของแบตเตอรี่ของเราได้อีกด้วย มีทั้งโหมดประหยัดแบตแบบอัจฉริยะ และโหมดประหยัดพลังงาน บอกได้เลยว่าแอปนี้เหมาะสมสำหรับสาย gaming จริง ๆ เลย และยังมีโหมดชาร์จแบตเร็วอีกด้วย แถมเวลาเราชาร์จแบตก็มีการวิเคราะห์ในการใช้แบตเตอรี่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเพื่อให้แบตเตอรี่ของเราใช้งานดียิ่งขึ้น บอกได้คำเดียวเลยว่าของเขาดีจริง ๆ สามารถไปดาวน์โหลดได้แล้วที่แอป Play Store สำหรับใครที่หาแอปไม่เจอเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปกดรีวิว 5 ดาวให้กับแอป NoxBooster ด้วยนะครับผม
โอเคครับผมคือตอนนี้นะครับพี่คนนั้นก็เข้ารหัสพี่ลักกี้ได้แล้วนะครับผมเพราะว่าพี่ลักกี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนรหัสผ่านนะทุกคนนี่เลยนะฮะ เฮ้ยตอนแรกพี่คนนั้นนึกว่าพี่ลักกี้นะครับเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook ไปแล้วนะแต่นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยเฮ้ยตอนแรกพี่คนนั้นนะครับก็นึกว่าพี่ลักกี้นะครับเปลี่ยนรหัสผ่านเข้าเกมพี่ลักกี้ไปแล้วนะครับแต่นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะเฮ้ยมันดีใจ เฮ้ยตื่นเต้นนึกว่าเปลี่ยนไปแล้วเฮ้ยมาโอเคครับไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาเติมเพชรให้กับพี่ลักกี้เลยนะครับตอนนี้เพชรพี่ลักกี้นะครับก็เหลืออยู่ที่76เพชรเองเฮ้ยเดี๋ยวนะมีกิจกรรมอะไรมาบ้างเนี่ยมีกิจกรรมอะไรมาบ้างว่า เฮ้ยทุกคนอันนี้มีอะไรเนี่ยมีเคียวบัดดี้อ๋อนี่เลยคำอวยพรคืนก่อนคริสต์มาสเฮ้ยเคียวนี่สวยนะเฮ้ยสวยสวยอันนี้เขาให้เติม499เพชรตอนนี้ก็เติมไปแล้ว61เพชรเอ้าพี่ลักกี้เติมไป61เพชรเองเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้พี่คนนั้นนะครับก็จะมาเติมเคียวให้กับพี่ลักกี้นะท่านผู้ชมนี่เลยนะฮะมาไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับแล้วก็มีอะไรมาบ้างนี่ก็จะเป็นหนาวนี้กอดใครหนาวไม่กอดกันน่าจะได้แต่ห่มผ้านี่แหละมั้งโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน โอ้นี่เลยเฮ้ยสวยสวยมีอะไรบ้างวะเนี่ยอ๋อมีท่าทางด้วยนี่ไงเฮ้ยสวยทุกคนอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปเติมเพชรแล้วก็มาสุ่มให้กับพี่ลักกี้เลยนะฮะท่านผู้ชมโอเคครับผมวันนี้พี่คนนั้นก็มีร้านเติมเกมนะครับผมก็เป็นร้าน BEAMMY SHOP นะท่านผู้ชมนี่เลยนะฮะผู้ดูแล clan ช่วยพี่คนนั้นนั่นเองเลยนะครับผมสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากมาเติมเพชรร้านนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่คนนั้นก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้แหละท่านผู้ชม วิธีการเติมนะครับผมแค่ใช้ UID ในเกมเรานะครับผมก็สามารถเติมได้แล้วนะฮะท่านผู้ชม พี่คนนั้นก็เติมบ่อยมากนะครับร้านนี้นะแม่ค้าน่ารักมากนะฮะแถมใจดีด้วยนะโอเคครับผมเดี๋ยวพี่คนนั้นเนี่ยก็จะทำการเติมเลยนะครับผม เฮ้ยท่านผู้ชมตอนนี้เพชรก็เด้งเข้าแล้วนะครับเมื่อกี้เพชรเด้งเข้าสดๆเลยนะครับพี่คนนั้นนะผมก็เพิ่งโอนตังค์ให้เมื่อกี้เองนะเฮ้ยเพชรเด้งเข้าแล้วนะฮะท่านผู้ชมเฮ้ยไวมากนี่เลยนะครับก็จะเป็น 1,876 เพชรนะรวมกับอันเก่าด้วยนะฮะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรารับกันไปเลยนะครับเฮ้ยสามารถสวมใส่นี่จะเป็นแบบไหนวะถือในล็อบบี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวพี่คนนั้นเข้าไปดูก่อนนะครับว่าถือในล็อบบี้ได้หรือเปล่านะท่านผู้ชม นี่เลยนะครับท่านผู้ชมสามารถถือในล็อบบี้ได้ด้วยนะฮะนี่เป็นไงล่ะสวยหรือเปล่าท่านผู้ชมเฮ้ยอย่างสวยเลยนะเฮ้ยสวยมากสวยมากอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไม่พอแค่นี้นะครับตอนนี้ก็เหลือเพชรอยู่ที่ 1,876 เพชรใช่ไหมเดี๋ยวพี่คนนั้นนะครับก็จะไปสุ่มของให้กับพี่ลักกี้เลยนะท่านผู้ชมอ่ะนี่เลยนะครับพี่คนนั้นก็จะมาสุ่มสกายวิงวิเศษจากสากลโลกนะครับให้กับพี่ลักกี้นั่นเองเลยนะฮะท่านผู้ชมมีท่าทางสุดวิเศษด้วยนะครับผมตามที่รีวิวเมื่อกี้อู้สวยมาโอเคครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยมาเอาของออกก่อนนะครับของที่เราไม่ต้องการนะครับต้องเอาออกสักประมาณ2ชิ้นนะจะเอาชิ้นส่วนนี้ก็แล้วกันโอเคเอาออกเลยโอเคหมุนกันเลย เฮ้ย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  โอ้อันนี้มีแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่เป็นไรหมุนอีก เราจะหมุนไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะได้ เฮ้ยโอ้ ได้สัตว์เลี้ยงว่ะ เฮ้ยโอ้โหไม่ออก <laughs> ตอนแรกพี่คนนั้นคิดว่าจะออกแล้วนะครับท่านผู้ชมโอเคหมุนอีก น่าจะหมดตู้นะดูจากทรงแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่เป็นไรนะครับผมหมดตู้ก็ <laughs> ได้เหมือนเดิมนั่นแหละ เห็นไหมว่าแล้วต้องหมดตู้นะฮะ โอเคครับไม่เป็นไรครับผมหมดตู้ก็ได้นะฮะโอเคชิ้นสุดท้ายแล้ว นี่เลยนะครับผมก็จะได้มาแล้วนี่เป็นไงล่ะ <laughs> โอเคเปิดไปเลยนะครับ นี่มีท่าทางสุดพิเศษด้วยนะสวมใส่ไปเลยนะได้สวมใส่แล้วแล้วเรามาดูสกายวิงนะครับนี่เลยนะครับสกายวิงนะครับตอนที่เราเข้าไปในตัวเกมนะครับเวลาอยู่บนเครื่องนะครับก็จะขี่กวางไปข้างๆเครื่องบินเลยอ่ะก็จะประมาณนี้นะฮะมาโอเคครับผมตอนนี้ก็ได้ทำการเติมแล้วนะท่านผู้ชมก็เหลืออยู่ที่94เพชรจะบอกเลยว่า Free Fire ที่โคตรเกลือเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูตอนเย็นนะครับผมว่าเวลาพี่ลักกี้เข้า ID มาแล้วนะครับพี่ลักกี้จะตกใจหรือว่ายังไงหรือเปล่านะฮะ โอเคครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำแล้วนะครับซึ่งเวลานี้นะครับก็จะเป็นเวลาที่พี่ลักกี้นะครับ on เกมนะครับท่านผู้ชมพี่คนนั้นก็รอคอยมาตั้งนานเนาะพี่คนนั้นก็ไม่รู้นะครับว่าพี่ลักกี้เนี่ยเขาจะคิดหรือเปล่าแต่ก่อนนะพี่คนนั้นก็เป็นคนที่แบบชอบแอบเติมเพชรให้กับพี่ลักกี้นะท่านผู้ชมปกตินะครับผมพี่เอานี่ไงเชิญมาแล้วยังพูดไม่จบเลยท่านผู้ชมเชิญมาแล้ว เฮ้ยเข้าไป ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ครับว่า
มีอะไรจะถามคนนั้นเติมเพชรให้เหรอ
เออ ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่คนนั้นเติมให้ครับคนนั้นแอบเติมให้
ว่าและทำไมต้องเติมให้ด้วย
ก็เห็นของมันมาใหม่ไงคนนั้นคิดว่าเธออยากได้อะคนนั้นก็เลยเติมให้เพราะว่าเวลามีของอะไรมาใหม่ๆเธอก็อยากได้ใช่ปะล่ะ
ก็ใช่แต่ไม่ต้องก็ได้ต่อไปนี้ไม่ต้องเติมนะ
อืมครับทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกขอบคุณนะที่เติมให้แต่ทีหลังไม่เป็นไร แต่เป็นเพื่อนไม่จำไม่ต้องเติมให้ก็ได้นะขอบคุณที่เติมเพชรให้วันเนี้ย
ได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไหร แม้จะได้แค่เพียงใกล้กัน
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ใช่ว่าแอบส่องทุกวันเหรอ
ก็มีบ้างนะแอบส่องเธอทุกวันอะ
ทำอะไรอยู่เนี่ย
เปล่าครับไม่ได้ทำอะไรก็นั่งอยู่แบบเหงาๆนี่แหละ
อืมกินอะไรยัง
อืมกินแล้ว
โอเค เราไปก่อนนะเราแค่มาถามแค่นี้แหละ
ครับโอเคครับผม
ค่ะไปละ
โอเคครับเมื่อกี้เขาก็เชิญพี่คนนั้นนะไปถามว่าเติมเพชรให้เขาหรือเปล่า <laughs> พี่คนนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าไม่ได้เติมเพราะว่าพี่คนนั้นแอบเติมให้เขาบ่อยไงท่านผู้ชมเขาก็เลยรู้นะครับว่าพี่คนนั้นแอบเติมให้นะฮะแต่ที่เขาบอกว่าเป็นได้แค่เพื่อนนะครับตอนนี้ สถานะมันเป็นได้แค่เพื่อนนะครับท่านผู้ชม
ได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไหร แม้จะได้แค่เพียงใกล้กัน
แต่ที่เขาพูดกับพี่คนนั้นว่าสถานะเป็นได้แค่เพื่อนคงเป็นแฟนไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชม อย่างน้อยก็ขอแค่แบบเป็นเพื่อนกันก็ได้ ขอแค่แบบได้คุยกันก็พอแล้วนะครับ พี่คนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่แบบกลับมาหากันหรือเปล่านะท่านผู้ชม พี่คนนั้นก็รู้สึกดีใจอยู่นะครับ ที่เขาเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนรหัสนะครับท่านผู้ชมก็ทำให้พี่คนนั้นนะครับ สามารถเข้าไปเติมเพชรให้เขาได้นั่นเองเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่พี่คนนั้นนะครับก็ยังเต็มใจนะครับ เติมให้เขานะครับ เพราะว่าความรู้สึกก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังห่วงใยยังรักเหมือนเดิมนั่นแหละท่านผู้ชม พี่คนนั้นก็เข้าใจเหมือนกันว่าเขาก็เป็นแบบนั้น ประมาณนี้นะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวพี่คนนั้นก็จะปิดคลิปแล้วนะครับผมเอาไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับเดี๋ยวเรามาติดตามไปพร้อมกันนะครับผมว่าจากสถานะเพื่อนนะครับจะได้กลับมาคืนดีกันหรือเปล่านะฮะก็มีน้องๆหลายคนนะครับผมที่ขอพี่คนนั้นมาว่าแบบอยากให้พี่คนนั้นนะครับผมกลับไปคืนดีกับพี่ลักกี้นะครับผมแต่พี่คนนั้นก็ยังบอกไม่ได้นะครับว่าจะกลับไปคืนดีกันได้หรือเปล่านะครับในเมื่อที่แบบพี่ลักกี้นะครับให้สถานะพี่คนนั้นมาแบบว่าเป็นได้แค่เพื่อนอะไรประมาณนี้นะก็อย่าว่าให้พี่คนนั้นนะครับก็ติดตามกันไปพร้อมกันนี่แหละกับพี่คนนั้นนะครับว่าจะได้กลับมาเป็นแฟนหรือเปล่านะครับอ่ะโอเค วันนี้ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมไปจริงๆแล้ว